อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าและชาวยุค เก้าสิบ ทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้เอาใจสาวกเด็กแว้นหน่อยนะฮะ Ls หนึ่งสองห้า นะครับ ถามกันมา หลายท่านนะครับว่า หาให้หน่อยนะครับ จัดให้ตามคำขอแล้วนะฮะ จัดแต่งเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เครื่องแน่นๆ ท่อสูตรเสียงใสนะครับ ไล่เบาหลังนะครับ ไม่มีดิสหลังแล้วนะฮะ ใส่เกียร์โยงนะครับ เป็นดัมเบรกหลังให้นะครับ ฝาเครื่องชุบ โครเมียมให้นะครับ หม้อน้ำ ซี บี นะครับ ของ ซี บี อาร์ จานแต่งนะครับ ล้ออลู ชุดสี ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ระบบไฟเรือนไม้ ใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวออกครบนะครับ ระบบไฟ แต่เงียบไม่เป็นไรนะครับ สีถังใช้ได้นะครับ ชุดสีใหม่ ไฟเลี้ยวหลัง ครบนะครับ ไฟท้าย สติ๊กเกอร์ใหม่ ชุดเกียร์โยง ทำเครื่องให้แล้วนะครับ ไฟหน้าตราเพชร ล้อ ถือว่าสวยครับ จัดว่าสวยแล้วนะฮะ หายากแล้วครับคันนี้ ก็เรียกได้ว่าพร้อมแว้นเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับว่าถูกใจ กันหรือเปล่า เครื่องเงียบๆเลยนะครับ เสียงแสบ เสียงจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ พอก่อนฮะ เดี๋ยว ชาวบ้านจะแตกตื่นเอา ราคาก็มาตรฐานเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ค่าตัวค่าสินสอดทองมั่นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน ติดต่อมาเลยครับ ต ามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะครับ Ls หนึ่งสองห้า หายากแล้วนะครับ ราคานี้ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะสองอัพขึ้นหมดนะครับ ถ้าว่าแต่งให้ขนาดนี้แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนโทรมาสอบถามเรื่องราคาขนส่งได้ครับ มีเล่มเขียวให้ด้วยนะครับ ลืมบอกครับ รถมีเล่มเขียวนะครับ แต่ว่าขาดต่อแล้ว มีเล่มเป็นคู่มือประกอบรถแค่นั้นครับ เลขตรง เลขคอตรง เลขเครื่องตรง ป้ายหลังไม่ต้องถามครับ หายไปแล้ว <laughs> เบาะก็แต่งให้แล้วด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับ Ls หนึ่งสองห้า คันนี้ครับ
มันได้บีกหรอ
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ